สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ 13 มิถุนายน 2565 นะครับมีรายงานข่าวนะครับว่า เวลานี้สถานีบริการน้ำมันบางแห่งในรัฐเมสซาชูเซตส์ของสหรัฐอเมริกานั้นตัดสินใจหยุดขายน้ำมันนะครับประท้วงราคาที่พุ่งสูงไม่หยุดโดยกล่าวโทษบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ของประเทศว่ากำลังปล้นประชาชน ทางด้านเรโนกราดูเจ้าของปั๊มเรนส์โมบิลนะครับ ได้ให้สัมภาษณ์กับทางด้านสำนักข่าว Western Mass News ว่าเขาแสดงจุดยืนต่อต้านราคาเชื้อเพลิงที่พุ่งสูงด้วยการติดป้ายน้ำมันหมดบริเวณตู้จ่ายของสถานีบริการในเมืองแอมเฮิร์สต์ มันยากสำหรับผู้คนที่ทำงานเหน็ดเหนื่อยในโรงงานหรือสถานที่ใดก็ตามเป็นเวลา 30-40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์แต่ไม่มีเงินเพียงพอเติมน้ำมันรถเพื่อไปทำงานผมว่ามันไม่ต้องการ เป็นส่วนหนึ่งในสิ่งนั้นดังนั้นเนี่ยตัวเองนั้นก็เลยตัดสินใจเนี่ยครับในการที่จะยุติการขายน้ำมัน ราคาน้ำมันเฉลี่ยของหน้าปั๊มเนี่ยครับโดยเฉพาะน้ำมันเบนซินนั้นพุ่งถึง5 ดอลลาร์ต่อแกลลอนเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาจากการเปิดเผยของสมาคมรถยนต์แห่งอเมริกาหรือว่า AAA นะครับทั้งนี้ราคาระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์นี้มีขึ้นท่ามกลางตัวเลขเงินเฟ้อที่พุ่งทะยานต่อเนื่องนานหลายเดือนและเป็นตัวแทนข่าวร้ายล่าสุดสำหรับประธานาธิบดีโจไบเดนในขณะที่เวลาเหลืออีกเพียง5 เดือนก่อนถึงการเลือกตั้งกลางเทอมอันสำคัญ หนังสือพิมพ์ Daily Hampshire Gazette รายงานด้วยนะครับว่า เวลานี้เนี่ยครับ การให้บริการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องและก็ซ่อมรถเนี่ยยังคงให้บริการแต่ไม่สามารถเปิดบริการลักษณะนี้ได้ต่อไปหากปราศจากการขายน้ำมันนะครับนั่นคือในส่วนของ เรโนกราดูเจ้าของปั๊มเรสโมบิลเนี่ยนะครับ นอกจากนี้เขายังเผยนะครับว่าเขาจะพยายามเปิดบริการให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และจะกลับมาขายน้ำมันอีกครั้งเมื่อบริษัทพลังงานทั้งหลายนั้นหยุดปล้นประชาชนคนมากมาย ขับเข้ามาจอดเพื่อกล่าวแสดงความเสียใจกับผมแต่ที่จริงแล้วผมรู้สึกเสียใจกับพวกเขามากกว่าเพราะบางคนในนั้นเป็นลูกค้าของผมมานานกว่า50 ปี เขายังกล่าวโทษนะครับบอกว่า Exxon Mobil แล้วก็กล่าวหาบริษัทแห่งนี้ผลักราคาน้ำมันให้พุ่งสูงขึ้นโดยอ้างว่า Exxon Mobil นั้นไม่คิดทบทวนนโยบายราคาน้ำมันของพวกเขาอีกต่อไปแล้วผมให้บริการผลิตภัณฑ์ของพวกเขาแต่ผมปฏิเสธทำเช่นนั้นอีกต่อไปเพราะพวกเขามีแต่รวยขึ้นรวยขึ้นแต่ว่าประชาชนคนอเมริกันนั้นมีแต่จนลงนะครับ เขาก็กล่าวต่อว่าพอแล้วประชาชนไม่ควรต้องมาจ่ายแพงขึ้นเพื่อไปทำงานไปโบสถ์หรือไปทำอะไรก็ตามมันดูเหมือนว่าภาคอุตสาหกรรมน้ำมันนั้นกำลังร่วมมือกันในการที่จะปล้นประชาชน อย่างไรก็ตามเนี่ยครับ Exxon Mobil เน้นย้ำว่าพวกเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ สถานีบริการต่างๆมีเจ้าของและแต่ละรายและราคาน้ำมันนั้นพวกเขาอยู่บนพื้นฐานของการแข่งขันในตลาดท้องถิ่นและปัจจัยทางธุรกิจอื่นๆจากคำกล่าวของจูเลียคิงผู้จัดการฝ่ายสื่อสารมวลชนของ Exxon Mobil นั่นเองนะครับแล้วก็บอกด้วยว่าราคาตามปั๊มมีแนวโน้มตามราคาน้ำมันดิบและราคาขายส่งของผลิตภัณฑ์ต่างๆผันผวนไปตามปัจจัยอุปสงค์และก็อุปทานไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจและก็ปัจจัยตามฤดูกาลกำลังผลิตเชื้อเพลิงและก็คลังสำรองถ้าจัดเก็บและก็ค่าขนส่งนั้นก็มีผลในการที่จะทำให้ราคาน้ำมันนั้นเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นนะครับนี่เป็นสิ่งที่ทางด้านจูเลียคิงผู้จัดการฝ่ายสื่อสารมวลชนของ Exxon Mobil นั้นเนี่ยพยายามอธิบายเรื่องนี้นะครับ ในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐก็กล่าวโทษบริษัทน้ำมันทั้งหลายอาทิ Exxon Mobil สำหรับราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นเช่นกันโดยอ้างว่าบริษัทเหล่านี้กำลังทำงานเนี่ยครับเพื่อหวังกำไรมหาศาลโดยไม่ยอมเพิ่มผลกำลังการผลิตเพื่อที่จะได้ผลผลิตเนี่ยมาเพิ่มขึ้นแล้วก็ทำให้ราคานั้นลดลงนอกจากนี้แล้วผู้นำสหรัฐนั้นยังกล่าวโทษทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียเนี่ยครับว่าราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าสิ่งที่รัสเซียนั้นเนี่ยเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนนั่นเองนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ในสหรัฐอเมริกาเวลานี้มีปั๊มน้ำมันบางส่วนนั้นเริ่มที่จะยุติการขายน้ำมันกันแล้วครับ